อัสสลามุอะลัยกุมขอสวัสดีเพื่อนๆชาวมุสลิม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวภาคใต้ทุกๆท่านนะครับวันนี้ร้านข้าวแกงปักษ์ใต้พัทยาเรานะครับเราจะมาสาธิตวิธีการทำคั่วกลิ้งเป็ดนะคั่วเป็ดนะครับว่าทำผัดผือ ร้อยไม้นะครับวันนี้ร้อยครับรับรองครับก็ขอสวัสดีพี่น้องชาวเจียงไฮ้ชาวเหนือทุกคนนะครับผมเป็นคนเหนือครับแต่เป็นเชฟอาหารใต้นะครับในวันนี้จะมาสอนวิธีการทำ นะครับแกงคั่วเป็ด นะครับเป็นเมนูเด็ด ล้ำขนาดนะครับที่ที่ร้านของเราขายมานะครับร้อยครับร้อยจังหู้ครับแกงคั่วเป็ดนะครับเดี๋ยวจะข้อแร่งกลางดีกว่านะครับเผื่อที่ว่าทุกคนจะได้ฟังและเข้าใจนะครับก็ขอสวัสดีครับเพื่อนๆชาว เอฟ ซี ร้านข้าวแกงมุสลิมปักษ์ใต้พัทยาของเรานะครับวันนี้เราจะทางร้านของเราก็จะนำเสนอวิธีทำแกงคั่วเป็ดนะครับทำแบบไหนให้อร่อยนะครับเรามาดูวัตถุดิบนะครับวัตถุดิบของเราก็จะมีนะครับก่อนที่อันนี้เราต้องมาทำเครื่องแกงก่อนก็จะมีพริกสดพริกแห้ง แล้วก็จะมีกระเทียมนะครับแล้วมีหัวหอมแดงมีหัวข่า นะครับมีขมิ้นนะครับมีขมิ้นแล้วก็นี่ครับ พริกไทยสดพริกไทยแห้งแล้วก็มีตะไคร้ แล้วก็ใบมะกรูดอันนี้คือวัตถุดิบนะครับที่เราจะเอามาทำ เครื่องแกงเอามาแกงคั่วเป็ดนะครับแล้วก็จะมีอะไรครับมีกะปินะครับนี่เราใส่กะปิลงไป ใส่เกลือ นะครับ แล้วก็นี่ครับพอเราทำเสร็จเรียบร้อยจะเป็นแบบนี้ เครื่องแกงเอามาคั่วเป็ดนะครับอ้าวแล้วครับเรามาดูนะครับว่าวัตถุวัตถุดิบอย่างอื่นมีอะไรอีกบ้างครับนี่ครับมาดูเป็ดนะครับ อันนี้เราไปซื้อเป็ดมานะครับเราก็เอาไปต้มก่อนนะครับ เพราะว่าเป็ดนั้นเหนียวนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่รู้วิธีการทำมันจะมีกลิ่นเป็ดฉะนั้นนะครับเราขั้นตอนตรงนี้ท่านจะต้องเอาเป็ดเมื่อหลังจากเราไปทำความสะอาดล้างเรียบร้อยแล้วต้องเอาไปต้ม ต้มก่อน แล้วก็จะใส่ตะไคร้ใส่หัวหอมนะครับแล้วก็จะใส่อะไรครับกระเทียมไปปนไปต้มจนกระทั่งเป็ดเปื่อย นะครับเราถึงจะเอามาเป็นแบบนี้ อันนี้เสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อ่าอันนี้คือขั้นตอนวัตถุดิบและนี่ครับ เราก็จะใส่ถั่วกับมะเขือแว้งเป็นลูกๆนะครับเพิ่มรสชาติเข้าไปนะครับอันนี้คือวัตถุดิบในการทำคั่วเป็ดนะ ของร้านข้าวแกงมุสลิมปักษ์ใต้พัทยาของเรานะครับเดี๋ยวเราจะออกนะครับไปทำสาธิตวิธีการทำนะครับขั้นตอนต่างๆให้ท่าน เอฟ ซี ท่านผู้ที่สนใจที่จะมาทำเครื่องแกงใต้เอ่อมาทำอาหารใต้ของเราครับเชิญเลยครับตอนนี้เรามาทำวิธีขั้นตอนในการทำแกงคั่วเป็ดนะครับอ่าคั่วเป็ด สูตรของบังนกนะครับ เห็นไหมครับ เราใส่ เราใส่น้ำมันลงไปครับกระทะนะครับ เราตามด้วยอะไรครับ ตามด้วยเครื่องแกงนะครับนี่ แกงคั่วที่เราทำมาแล้วเมื่อกี้น้ำพริก อืมครับ ใส่น้ำลงไปครับ อันนี้แกงคั่วเป็ดนะครับโอเค ครับ ใส่น้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใส่เครื่องแกงเสร็จคนครับคนให้แตก นี่คือขั้นตอนการทำแกงคั่วเป็ดนะครับ แกงคั่วเป็ด ร้อยจังหู้ครับไม่ต้องห่วงร้อยครับร้อยร้อย อ่าแล้วนี่ครับอย่าลืมครับกะปิต้องใส่ครับ อ่ากะปิ ครับ แล้วก็เกลือครับ ใส่เกลือลงไป ใส่กะปิใส่เกลือ นะครับน้ำตาลเดี๋ยวค่อยใส่นะครับ ปรุงครับปรุง เดี๋ยวครับปรุงคนก่อน นะครับแล้วก็หัวข่าครับ ใส่หัวข่าลงไปข่านะครับใส่ข่าลงไป แล้วนี่ครับ เป็ดนะครับเป็ดที่เราทำมาเรียบร้อยแล้วต้มมาเรียบร้อยแล้วครับใส่ลงไปครับ อืม นี่แหละครับร้อยครับ คั่วเป็ดนะครับ แกงคั่วเป็ด คั่วเป็ดปักษ์ใต้ครับเป็ดร้อยครับอร่อยเป็นเมนูที่ว่าใครกินแล้วนะครับจี๊ดจ๊าด อร่อยครับซื้อกลับบ้านทุกรายนะครับ เนี่ยครับแกงคั่วเป็ด แห้งไปหน่อยครับเติมน้ำหน่อยครับเติมน้ำหน่อย เติมน้ำหน่อย อืมเห็นไหมครับดูสีสันครับ สีสันน่าทานนะครับ อ่ามีหัวเป็ดด้วยครับมีตีนเป็ด เอาละครับเห็นไหมครับเครื่องแกงสุกแล้ว นะครับตอนนี้เครื่องแกงเราสุกแล้วครับ รอให้เครื่องแกงสุกอันนี้ไม่ต้องนานเพราะว่าเป็ดมันสุกอยู่แล้วนะครับเราต้มมาแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวรอครับ เห็นไหมครับ แล้วนี่ครับขั้นตอนสุดท้ายครับ พี่น้อง นะครับ ใส่ถั่วครับถั่วกับมะเขือแว้ง อืม เห็นไหมครับสีสันน่าทานนะครับแกงคั่วเป็ด ใครที่อยู่พัทยามาทานได้นะครับวันนี้ร้านเราเปิดตามปกตินั่งทานที่ร้านได้ เห็นไหมครับ แกงคั่วเป็ด สีสันน่าทานนะครับ ขั้นตอนไม่มีอะไรมากมายครับแกงคั่วเป็ดดูสีครับดูสีสัน เห็นไหมครับน่าทาน ครับแกงคั่วเป็ดร้านเรา นะครับเอาละครับพอรอพอพอถั่วพอเปิดนั่นปุ๊บนะครับเราก็จะมาเติมอะไรครับ นี่ครับน้ำตาลทราย นะครับสักสองช้อนพออ่า ครับอร่อยอร่อยเนี่ยใกล้จะเสิร์ฟแล้วครับ เห็นไหมครับนี่เป็ด นะครับอร่อยครับอร่อย เอาละครับมาดูนะครับ เห็นไหมครับสีสันน่าทานนะครับ เนี่ยได้แล้วครับได้แล้ว นะครับได้แล้ว โอเคครับตักเลยครับตักเสิร์ฟก่อนครับ ตักเสิร์ฟก่อน นะครับสุกแล้วสุกแล้วครับเอาละมาดู นี่นะครับ มามาดูครับ อันนี้แกงคือแกงคั่วเป็ดนะครับเดี๋ยวเราเอามาเสิร์ฟกินกับข้าวร้อนๆได้เลยนะครับก็จะมีน้ำพริกกะปินะครับแถมให้ด้วยนะครับ โอเคครับร้านข้าวแกง ปักษ์ใต้มุสลิมพัทยาบังนกนะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม การ เสนอการ การวิธีการทำอาหารปักษ์ใต้นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกคลิปเดิมนะครับหวังว่านะครับคลิปนี้แกงคั่วเป็ดนี้จะเป็นประโยชน์กับท่าน เอฟ ซี นะครับทุกๆท่านที่สนใจอาหารใต้และขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์ให้กับทางร้านเรานะครับหวังว่าแกงคั่วเป็ดในวันนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์กับท่านลูกค้าแล้วก็ท่านผู้สนใจที่จะทำอาหารใต้นะครับหวังว่า ความรู้นี้ท่านสามารถเอาไปทำกินที่บ้านทานที่บ้านเอาไปทำขายได้นะครับทางร้านต้องขอขอบพระคุณทุกท่านลูกค้าทุกท่านที่มาอุดหนุนร้านข้าวแกงปักษ์ใต้พัทยาของเรานะครับต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านต่อสู้กับภัยโรคระบาดโควิด ในทีนนะครับก็ถือว่าเราฝ่าฟันกันมาหลายระลอกนะครับอันนี้ระลอกที่สี่แล้วสาหัสสากรรจ์นะแต่ทุกคนนะครับต้องเดินไปข้างหน้านะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณท่าน เอฟ ซี นะครับท่านที่เข้ามาชมรายการอาหารนะครับในช่อง YouTube ของผมนะครับเข้ามากดแล้วตอนนี้เกือบพันคนแล้วต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับหวังว่านะครับ ความรู้เหล่านี้จะเป็นประโยชน์กับท่านในอนาคตหรือว่าใครที่สนใจที่จะทำอาหารใต้ไปเปิดร้านแกงใต้สามารถเข้ามาดูได้นะครับเพียงแต่ขอกำลังใจจากท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางร้านของเรานะครับเพื่อที่ทางร้านเราเนี่ยจะได้นำอาหารเมนูอร่อยๆมานำเสนอต่อไปพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบังนก